โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็อยู่บูธ ของแบตนะครับไดนาโวก็มีรถ Z แปดร้อย นะ น่าสนใจอยู่ คันนี้ก็เป็นแต่งนะครับ เป็นรถโชว์นะ เดี๋ยววันนี้ก็มาถ่ายให้เพื่อนดู นี่รถแบต นี่ มี Z แปดร้อย นะ ของแต่งนะ แต่งเต็มเลยครับ เต็ม นี่ก็ปั๊มเบรกเป็นเกียร์สปีด ไล่ลงมาเลย สายถัก ปั๊มเบมโบ อันนี้น่าเป็นล้อ น่าจะเป็นล้อแต่งด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าของยี่ห้ออะไรนะครับ ไล่มาเลย ตัวกันล้ม นี่ โอ้โห อันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะ แบบสไตล์รถแข่ง นี่ อันนี้กันสะบัดนะ ของ จี พี อาร์ นะครับ ไปมา นี่ อืม ตัวนี้นะเป็น รถแบบสไตล์รถแดกเลยนะครับเนี่ย ยืด สวิงอาร์มขนาดนี้ นี่สไตล์รถแดกเลยครับ โหดมาก มีในตัดด้วยนะครับ นี่ เอารถแดกมาโชว์เลยนะครับ สวย
อายุมันประมาณ
ก็ สวยๆเลยครับ สวยฮะ นี่เกียร์โยงนิโซมา ไล่ขึ้นมา กันแข้งคาร์บอน โซ่ โช้คของ วาย เอส เอส นะ โช้คหลัง สวยสวยสวย อันนี้ก็เป็น มือคลัตช์ ของเกียร์สปีดเหมือนกัน คาร์บอนเต็มลำ สวยเลย นี่ก็ถ้าใครสนใจรถ คันนี้ก็มาดูได้ที่บูธของ เรนาโวนะครับ เป็นบูธของแบตนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นต่อ